งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนร่วมภาคเพียรมุ่งมั่นฝึกฝน สร้างสรรค์ผลงานสู่สากล สร้างคนคุณภาพมาตรฐานสร้างเด็กไทยมีทักษะมีความรู้ก้าวหน้าสู่นวัตกรรมอย่างสร้างสรรค์ส่งเสริมครูผู้บริหารสารสัมพันธ์มาสร้างฝันพัฒนาก้าวหน้าไกล จะสร้างสรรค์วิชาการเป็นงานหลัก ช่วยนำชักให้บรรลุวัตถุประสงค์ งานอื่นเสริมเติมต่อให้ถึงธง ช่วยหนุนส่งวิชาการงานสำคัญ
ในโอกาสอันดีนี้กระผมพร้อมคณะผู้บริหารคณะครูและนักเรียนทุกโรงเรียนในอำเภอหนองสูง ขอประกาศต่อหน้า ท่านประธานในพิธีท่านหัวหน้าส่วนราชการและท่านผู้มีเกียรติในที่นี้ว่า พวกเราชาวเสมาหนองสูง มีความพร้อมทุกด้านที่จะเป็นเจ้าภาพ จัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และขอถือโอกาสนี้ขอเชิญชวนส่วนราชการทุกภาคส่วนพ่อค้าประชาชนชาวอำเภอหนองสูงร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ดี และให้การสนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้
อำเภอหนองสูงนี่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นเจ้าภาพในการจัดกิจกรรมศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับของสำนัก สำนักงานเขตการศึกษาประถมศึกษาจังหวัดมุกดาหารนะครับซึ่งถือว่า เป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่าอำเภอหนองสูงเรานั้นเป็นอำเภอที่มีของดีนะครับมีความพร้อมทั้งคนนะครับศาสนาวัฒนธรรมและประเพณีที่งดงามนะครับรวมทั้งสิ่งแวดล้อมนะครับ ที่พร้อมที่จะให้การต้อนรับคณะครูคณะผู้บริหารและนักเรียนมาแข่งขันในพื้นที่นะครับ
งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนร่วมภาคเพียรมุ่งมั่นฝึกฝน สร้างสรรค์ผลงานสู่สากล สร้างคนคุณภาพมาตรฐานสร้างเด็กไทยมีทักษะมีความรู้ก้าวหน้าสู่นวัตกรรมอย่างสร้างสรรค์ส่งเสริมครูผู้บริหารสารสัมพันธ์มาสร้างฝันพัฒนาก้าวหน้าไกล จะสร้างสรรค์วิชาการเป็นงานหลัก ช่วยนำชักให้บรรลุวัตถุประสงค์ งานอื่นเสริมเติมต่อให้ถึงธง ช่วยหนุนส่งวิชาการงานสำคัญ ศิลปหัตถกรรมล้ำเลิศชาติชูไทย